สวัสดีครับ มามาครับมื้อนี้ เขากาเช้าครับผม ผมมีกับเขาวสู่เมืองแล้วครับมื้อนี้ แกงง่วงครับแกงง่วง ปูที่ตำไปหวานเนี่ยครับยังบ่ออมเด้อสิออมมื้อเช้าครับผม โอ้แสบมือพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปูหวานน่ะมือสอยหมดเลย ได้ไป ตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวปูเที่ยวไปลองเลี้ยงเมืองครับ เห็นก้ามมันตัวใหญ่ดีนะตัวผู้ครับผมโอ้ก้ามบักใหญ่เลย มันจะออกไปทั้งปูทะเลครับผม มันบ่คือปูบ้านเนาะ มันสมุทรสาครเนาะครับ ปูแสบมือหลายพี่น้องเอ้ย ว่าเอาละครับจำเนียเด้อ แสบมือหลายไปไปล้างมือก่อนเดี๋ยวมาปรุงครับ โอ้แสบมือหลายพี่น้องเอ้ย มือสอยหมดเหมือนแดงหมดเลย มื้อนี้ก็สิเอาธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับ มันบ่แม่นอยู่ห้องเนาะ สิใส่ผงชูรสใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาซ้ำนี่แหละครับเฮ็ดแบบจัดๆเอา อู้เผ็ดพริกตัวนี้ย่างเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยผมไปซื้อมา แกก็แกะยากพี่น้องเอ้ยมือสอยกันนะ เผ็ดดีครับพี่น้องจักเป็นได้จังไดวะพริกเจ้านี่ น้ำปลาก็สิเหมือนอีกแล้วครับกินแต่ ส้มมะม่วงลาย เอาใส่หมดเลยนะพี่น้อง แดงดีเผ็ดครับ พริกยี่ห้อน่ะ มื้อในเมนูแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับมื้อน่ะ อ้อมปูแซ่บๆที่มื้อ ตำไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดยังไม่เห็นคลิปเมื่อวานนี่เด้อครับที่ผมตำปูไว้น่ะ โอ้ปูย่างหมักหลายเลย ผมมักซดน้ำนะพี่น้อง มันทายท้องดีนะครับ มาครับ คำแรกแหกหมานครับผม อือหือ อืม ได้ได้พี่น้องได้ โอเคเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้สมหมกม่วงสูงมั้ง ขอบคุณพี่น้องครับผมที่ได้ กดติดตามให้ครับผม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องถ้าเราหาอยู่หากินครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ